สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อหอดแล้ว
อ่าก็มาฮอดแล้วเนาะมาฮอดบางแลงนี่พี่น้อง
กำลังขึ้นรถแต่
ก็
รถมันอันหลาย
ช้าเนาะ
มันสะหลายแต่ท่านคอยยังเผอิญมารถมันเต็มถึงรถเสริมหั่นนะ
เป็นจั่งใดจะมามันมันเขา มันคนหลายจนเขาเฮ็ดได้รถเขาเอาเสริมบ่
แม่น
สามเที่ยวบ่แบบว่าสามคัน
สามคันรถ ปกติรถประเทศกรุงเทพมันจะมีคันหนึ่งสองเนาะ
อืม คันหนึ่งคันสูงสุด
บอกว่ามันจะมีเที่ยวทุ่มหนึ่งแม่นบ่แล้วก็สองทุ่มครึ่ง
โอ้แม่นมีสอง
มันคอยไปซื้อคอยไปซื้อตั๋วหันคอยไปเอาทุ่มหนึ่ง
เอาทุ่มหนึ่ง
เอาทุ่มหนึ่งคอยไปขึ้นที่สามทุ่ม
ว่า
บัตรขึ้นรถ
สงสัยคนมาบ้านหลายเด้พี่น้องช่วงนี้
แม่น ไปไปซื้อตั๋วหันทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเขาว่าทุ่มครึ่งเขาก็ไปเขาก็ไปก่อนแม่นบ่ได้เฮาไปรอถ่าไปรอถ่าแต่ห้าโมง
อืม
จนเก้าโมงจนขึ้นรถ
เออแม่นแล้วเราไปเราก็ไปตอนห้าโมงเด้
แม่นไปตอนห้าโมง
ห้าโมงก็ ฟ้าจน
บัดนี้มันมันรถอันนั้นหันมันมันข้ามข้ามพังลาวบ่ได้รถไทยค่ะ
โอ
เขาว่าพวกเขาว่าเขาก็มาเปลี่ยนรถให้อยู่อุบล
้เขาก็ เปลี่ยนรถให้อีกเนาะ
มารออยู่อุบลก็ชั่วโมงครึ่งมาฮอดอุบลหั้นหกโมงเช้าบัดออกจากอุบลแปดโมงคือเบิ่ง
พอดีฮอดที่ก็สวยเติบเด้
ฮอดนี่ก็สิบสองโมงพอดีเที่ยงฮอดปากเซ บัดนี้ก็บ่ทัน
จนมาฮอดจนค่ำพี่น้องบ่ทันรถบ้านเรา
ก็บ่ทันรถบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ยทันรถบ้านอื่นก็ ลงปากทาง
อืม
คนมันคนหลายเขามาเขามาห่อเขาจังเนาะ บางคนก็มาห่อเขา
คนมาหลาย แม่นห่อข้าวห่อข้าวใหญ่เดะจักหน่อยห่อข้าวเดือนสิบ
ห่อของ ห่อเขาใหญ่แนบอีกสองมื้อเนี่ยเพราะว่าบางคนก็ มาส่งของพ่อแม่เขาพรรษาเอ้ยนะห่อเขา
อืมแม่น
แต่ว่าคนหลายแต่เขาเอ้าปกติคนคือบ่ได้นะช่วงนี้แท้ๆเขาจะมาห่อเขาเนาะ
อืม
บางคนก็มาตอนรับ
ไปเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดข้าวเปียกพี่น้องอ่าเราซื้อข้าวเปียกมา
ซื้อข้าวเปียกมาบางทีมันถือน้ำคนเต็มรถมันถือน้ำมันเปียกก็เลยสิตกเบิดเลย
อืมเพราะฉะนั้นมันสิเน่า
แม่น
คันเราบ่เฮ็ดเบิด
ก็สิเลยสิเบิดเลย
หลายเติบ
เพื่อนเป็นอย่างไผในอยู่ค่ะว่าสิไปเบิ่งคนบ่มีไผ
บ่มีคนอยู่นะ
บ่แม่นก็จะได้มาแต่ซิ
อืม
แม่ว่าสิต้มเพื่อเพื่อนเขาแน่ว่าแต่มันบ่เปียกยังว่าสิต้มครึ่งหนึงเนาะ
อืมต้มเอิ้นเขามากินอยู่นี่เนาะ
อืมแต่ว่ามีไผอยู่
บักสุกเด้อยู่เรือน
บ่
มันหักอยู่ห้องจั่งใดน้อยน้อยมันออกไปนอก
เห็นแต่ลุงหวานอยู่เพื่อนผู้มาเอาตัวนี้ไป
ว่าสิอ่อมกบที่ไปใส่เบ็ดมาเดี๋ยวมื้ออื่นสิ
บื้นบื้นจังอ้อมเพราะว่าเส้นข้าวเปียกมันเฮาสิได้เฮ็ดเส้นข้าวเปียกก่อน
แม่นมื้ออื่นตอนเช้าเดี๋ยวสิลุกมาอ่อมกบเนาะพี่น้อง
แต่ว่าข้อยต้มมาอีแม่น่ะสี่ห้าโตแน่นอน
อืม กบก็สิใส่เบ็ดมาหั้นแหละพี่น้องก็ตามที่เห็นเนาะไปใส่เบ็ดสองมื้อ
ได้เนาะ
ได้อยู่
ไปได้เติบไปซื้อมาลายได้นี่
คันคันมันแดดนี่แฮ่งสิได้หลายเดะ
เนาะ
อืม
เออก็ได้นึกมีแต่
เขาแฮ่งได้หลายข้อยได้ได้น้อยกว่าหมู่
บ่ได้กิน บ่ เออสำเร็จก็ยังว่าอยู่
สำหรับบ้านเราส่ำนี้ก็หลายแล้ว
บ่สิซื้อได้ห่างก็ได้คือพอมึงไป เบิ่งในคลิปไปมึงไปใส่เวทซ้ำนี่หันประมาณ แสน
อืมแสนคันเขาขายในอันนั้นฮะขายในบ่อน
เนี่ย ในทางหั่นแหละ
เออในห้างบ่อนนั้นขายแพงเดะ
สี่โตแปดสิบพัน
อืม
โตซ้ำนี่อัน นี่
เขาขายแพง
สี่โตแปดสิบพันบัดนั้นคนอื่นซื้อกูก็เลยบ่เอาเขาว่าเอาบ่เอาบ่บ่บ่จะบางอันสิได้อีดอก ก็เลยมาซื้อเขาสี่โตแปดสิบพัน
ไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง
ขามันสิเปื่อยอะไรจากอันนั้นกระดูกมันกระดูกหมู หาน้ำเกลือก่อน อีแม่มึงท่านได้กินข้าวบ่
ข้อยกินแล้วข้อยซื้อหมี่ไปต้มกินอยู่นากับไข่ บ่ยากดอกข้อย สบายดีเด้อน้องอ้น
ไว้ปลาดุ้งกันมา
สบายดีป่าลุงแหน่
ป้าถ้าอ้วนขึ้นมาอ้วนเหลือเกินนะเอ
สบายดี้ป่ะลูกแม่
ย เอาไปดูมาบ่ลูก เอายืนดีๆยืนดีป้าที่เถอะ
ยืนยืน
ป้าที่เถอะ
ป่า
จะมาเหลือเกินเราอันอ้วนไปนิดหน่อยยังบ่เท่า
อีแม่ก็บ่สำบายพี่น้องเลาเป็นวินวานนี้
พอดีอีแม่มากอะเออพอดีข่อยมากพอดีแม่ไปบินแต่เมื่อวานนี่เนาะ
ไคแหน่แล้วบ่แม่
กระสัน มีไผเบิ่งกล้วยนะบัดนี้
ไคแหน่บ่บ่อันนั้นบ่ไปอันนี้บ่บ้านโคกบ่
ไปบ่หาหมอ
พอได้
ซักยาเนี่ยเนาะ
เอ้อ ซักยาพอได้มีแรง
กันมันพังเบิ่งกันถ้าบ่ไข้ยังไปถ้าเราไปหาหมอ
อืม ไปพี่น้องนี่เราต้มอันนี้อยู่
ต้มกระดูกหมูใส่เลือด
ต้มกระดูกใส่เลือด
มันไปเปื่อยก่อนจะปรุงใหม่อีกรอบนึง
ต้มไปเปื่อยแล้วเราก็จะปรุงเนาะ ปรุงแล้วก็
บ่ได้กินข้าวคือกันนะจะบอกเขาสุกเลย บ่ได้กินข้าวที่บ้าน
ปรุงแล้วก็แล้วเดะนี่ง่ายง่ายเนาะพี่น้องไปท่ามันเปื่อยก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวตัวเดียว
พี่น้องอันนี้หม้อต้ม
เส้นมันอยากขาดเพราะมันถึงน้ำก็ได้ขาด
ต้มเส้นเราเนาะ เดี๋ยวเราสิล้างเราต้มสุกแล้วพี่น้องต้มใส่แก๊ส แล้วอันนี้ก็หม้ออันนี้เบิ่ง
มันก็ปรุงเรียบร้อยมีแต่ปรุงเพิ่มมาสิกิน
นี่ฟดแล้วน่าจะเปื่อยแหน่แหละเปื่อยแล้วแหละมีแต่ ปรุงก็ปรุง ปรุงแล้วแหละพี่น้อง ปรุงง่ายง่ายปรุงให้มันนัวซื่อซื่อเบิดนั้นเรากินเราก็ปรุงอีกหั้นนะ มาเดี๋ยวน้องอั๋นสิล้างเส้นใส่นี่แล้วก็เอาลงใส่หม้อนี้เนาะพี่น้อง
ล้างใส่น้ำแล้วก็ใส่หม้อเลยนี่พี่น้องเอ้ยสำสันงามมาดีดอกตลาดไทยก็มีอยู่ซื้อกินเรื่อยๆอยู่แต่ว่า มื้อนี้มันงามแฮง
มาเดี๋ยวสิล้างอันนี้ก่อนบัดนี้
อืม เสือใส่เลยแล้วก็นี้เลย
เสร็จแล้วก็คนคนล้างเลยบ่
อืมล้างเลย ต้องมีแต่แกงใหญ่เนาะ แกงตัวนี้กับเขามีแล้ว อืมแกงตัวนี้ก็
ตัวนี้ได้อยู่ดอก
อืมตัวนี้มันขี้ได้
อันนั้นหั้นเด้มันต้องซามอิหยังซามเป็น
มันต้องกอง
เป็นปล่องหั้น
เออ
จักอยู่ไส
อิหยัง
ซามเป็นปล่องหั้น
ทราบเป็นหูบ่
หรือว่าก็ตะแกรงอันนั้นก็ได้ตะแกรงเป็นรู
แกงเป็นหูมันอันนี้ได้ มันสิหักตะ อันนี้อันเทเป็นหู
ล้างเลยเบิดเลยบาดเดียวบ่
เทไปเลย เออถามมาเลย ปรุงแบบนั้นเลยเอาพี่สิตักมาเขาให้ เส้นมันจะขาดแต่พอ แต่มันถือคองเต็งกับน้ำเต็ง
อืม
แต่เส้นมาเท่ามันเหนียวค่ะเนาะ
อืม
เส้นญี่ปุ่นมันก็มีต้มกินมันบ่แซ่บนะ
น้ำมันเหนียว
เอามาเทไปเลยเดี๋ยว เทลง เทลงกับแกง นะ อ่ะลงไป อืม อืม ลงไปซับเออ นี่คือแกงมัน
นี่พี่น้องเอาเทใส่อันนี้พอดี
พอดี
แกงหนึ่ง
เทสมองเลยหมดเลย
แล้วก็สิเทใส่หม้อเลยบัดนี้ ตัวหม้อฟดเนาะ
เทลงปรุงเลย ตักปรุงไปปรุงมัน เอาไปละเทมันติด
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง มีแต่ตักกินบัดนี้ ตักกับเครื่องปรุง
ตักกับปรุงน้ำมันพอดีมัน เสร็จมันสิ
ไปปูสาดนั่งกินอยู่อันนั้นเนาะอยู่นอกเนาะ ก็
พวกเขากินข้าวกับบ่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเตรียมกินกันบัดนี้
ยกไปเบิดหมอก็ได้
เดี๋ยวเราจะอยู่หมอไปตั้งกินอยู่พูนแหละนั่งอยู่เตียง
ยังเตียงอยู่เนาะยกไปเบิดหมอใครสิเอาใครสิเอา
มามันครบ
มาตักให้เด็กน้อยก่อน
มามันครบ
มิว เอาบ่
น้ำมึงนี่น้ำ น้ำมันผ่าตั้ง
ห่อไปพังมา
เออจ้ะ
มันเป็นยังมันจังตายมักมีดิ
มาไผ
แล้วนี้
แน่นบ่
ยังไง
มันเป็นหยังมันคือตาย
โอ้ดังนี้ให้มัน
ชาติเงียบเนาะอยู่บ้านเนาะ
อืม
ทำไมเงียบแท้
มันสนีแท้สิ
นี่หรอ
ดังใช่เนาะ
อืม
ข้าวเปียก
อันนี้อ่ะ ก็สิซื้อยังคนเต็มรถอยู่ก็สิซื้อของ
หิวข้าว
เอาละ
ถ้าลูฟี่โตนอันนั้นโตนเหือสิลอยแล้วก็น้อยๆน้ำแห้งๆมันนี่
คือน้ำหนักบ้านยังสิดอยไปเนาะ
เอ๊ะ
แม่นบ่
กลัวมันเก่ง
ไปจะเอา
อันได้ดึงใบดึงใบ
ดึงไว้ดึงไว้มันก็ลอยออกไปลอยออกไปเพิ่นก็แบบ
ดึงใบบ่รู้
เฮาเอิ้นนำใจเพิ่นก็แบบบ่กล้าเด้อบัดนี้เพิ่นก็ย้านแหน่เพิ่นก็เลยลอยกลับมา
บ่รู้เนาะ
เพิ่นก็สิรู้ว่าแบบตัวเองสิบ่ข้ามหั้นนะแต่หากจักสิลอยออกไปเฮ็ดหยัง ลอยออกไปไกลเติบ
ไอ้แม่งมาแล้วบ่นี่
เยอะ
ลบ
ถ้าได้มาซ้ำ
เนาะ
แล้วไปก็ไปคือเอา
เพราะว่าสี่บาทบ่
แล้วก็จะแต่ง
แล้วปาดเนี่ย
อ้าว
ปลาใส่ตีนนะไป
ใช่จริงบ่
เอาร้ายเอาซะหน่อย ดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
เนี่ยดีใจวันนี้
เอาตก
อืม
อ้าว
ดีใจว่าบัด
อืมบ่ดีใจ อ่ะบ่ดีใจ
แต่ละมื้อเพิ่นเหงา
พวกอาแม่มันสิเถือ
อยู่ผู้เดียวเลยดีมันเด้
บ่ดีใจคือยิ้มมือ บ่
โอ้ยยอมพี่
ออกมาแต่โรงเรียนแล้ว โง่โง่อยู่ผู้เดียว
สวยคนนี้
ไม่เถาไว้ก่อน
เนี่ยต้มกบให้ได้เราเป็นวิ
แล้วกินนะกินข้าว
ชั่วกบให้ได้
ไปบ่จัก
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราตักอันนี้กินข้าวเดี๋ยวน้องอันก็สิกินคือกัน
เอา มาที่ดีเนี่ยมันกินเรื่อยเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
มันโกนตัวนี้
บรรยากาศเงียบเหงา
ตักให้หน่อยเด้อ
อืม
อีปีนมาใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกัน
ช่องอาทิตย์มันจะ อีกช่องติด
ไก่แล้ว
บัตรเบิดแล้วเนาะ
เออเบิดบัตรมีคนต้องหากัน
ถ้าปีใหม่เลยจะสิมาเขาสิมาเพราะว่าบัตรเพิ่นเบิด
ไปวัดเบิด
อืม จับไป
ขี่รถจักรมาเออเนาะเพื่อสิขี่รถจักร
แล้วจะขี่รถจักรมาวะ
อืม ก็นอนได้คือเยอะเนาะ สองตา
ต้องสิหอนเนาะป้าพี่จ้ะ
แหละหันแม่
แต่ว่าเขาสิไปแวะดินอันนั้นก่อนจัง คันเข้ามาทางวังเวียง
อืมเขาสิมาทางนี้ทางปากเซ่ทางเกาเกียวเนี่ย
จะมาทางนั้นบ่
แต่ว่าสิมาทางนั้น
อืม มาทาง
มาทางนี้เนาะ
เอารถผ่าน
รถขับง่ายนะ
รถง่ายอยู่แต่ว่ามันต้องใส่เองอะใส่ใจพาขาม อืม
อืม
บ้าน
เอาคน มาได้แสนปานมามา
เราจะข้ามได้บ่จ๊ะ
อืม ส่งอยู่
มันจะขามคือรถหน่อยละ
อันนี้จะว่าเราสิข้ามได้บ่
เอาตอนนั้น โอ้ดื่มมาอุ่นมาก่อน
บัดรถลาวไปไทยก็คือจั่งว่าคันรถ
มันก็นี่มันเข้มมันใส่น้ำปลาหลาย
รถจักรหั้นคันมันอันนี้มันก็ข้ามง่ายอยู่ไดก็เป็นคือรถใหญ่
เอา
บิ๊กไบค์
อดมักตอนลืมมาอดมักตอน
อืม อืม
บิ๊กไบค์หั้นข้ามง่ายเนาะมันเป็นแบบ รถอันนั้นเด้
มึงนี่มันใส่น้ำเพิ่มมึงจะมันเข้ม
เอาใส่
ก็แม่ปรุงนัวเลยนะ
ตะลูปิ อยู่ได้นะ อยู่ได้ว่าเซ้ย
เอาล่ะ ต้องปรุงนิดนึง ใครจะเอาเสียงอีกเลือกอีกเด้อสิเอามาตั้งให้เขาหน่อย
เนื้อเกี๊ยว
เห็นบ่ว่าอินดี้มันเซาแล้วเพราะว่า เราซักยา ว่างหั้นก็คือกันซักแล้วก็ซัก
เริ่มแห้งเนาะ
อื้อ ซักแล้วมันก็แห้งอีก
อื่นๆคือสิเอายามาซักให้หมานี่อยู่กัน ขี้กากมัน
เอาหาดนตรีอีกบ่
บ่เซาอีกเทื่อ ซักให้ขี้กากมันขึ้น บ่แห้งเอาเทื่อเป็นไปเถิง
กินติน้องโอ๊ตเอามาพี่
เอิ้นกินติ
เออ
เออเพราะว่า โดย
โดย
จะเว้าเป็นจะคือบ่เว้าโดย บ่ จะเว้าเป็นอยู่คือบ่เว้า
คือบ่ไปเข้าโรงเรียนอ้น ฮะ
เออตัวว่าคือ ชื่อเรียน
ฮะ
ชื่อเรียน
ทำไงสิเข้าโรงเรียน
พรุ่งนี้
เป็นจั่งใดเรามาเทิงตัวนี้นะ
อืม
กะปิมันคือกะปิอันนี้บ่คือจั่งมันบ่แซ่บเนาะรู้สึกว่ามันกินแรง
อืม
ไม่เคยหมดอ่ะ
อืม
น่าจะกินจะไปกินหาบ้านจะไปกิน
อืม ก็คือเรือใบมันเข้ม
มันเค็มแห้งเนาะ
อืม
ก็สิเงียบเงียบเหงาเหงาแหน่แหละพี่น้องอยู่บ้านเรา
ใครก็บ่อยู่บ้านเนาะ
อืม
เหงา โอเค
เผ็ดเกินบักพริก
พริกตำเองเฮ้ย
โอ้พริกข้อยตัด
โอ้
เป็นงานเกิด
อ่าเขียวๆเผ็ดเผ็ด
พริกแก่พริกแก่
บักพริกในสวน บักพริกสีขาวเด้ อ่ามันสีขึ้นเทิง ไปพี่น้องเดี๋ยวเราขอตัวกินนี่ก่อน กินข้าวเปียกก่อน